ดีเจนุ้ยเผยความลับที่ทั้งประเทศไม่รู้ เป็นอีกหนึ่งรายการที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศสำหรับรายการหน้ากากนักร้อง ซึ่งก็มีแฟนๆจำนวนมากสงสัย ในวิธีการปกปิดความลับเบื้องหลังหน้ากากว่าทำได้อย่างไร ทำไมถึงไม่มีภาพหลุดออกมาเลย และงานนี้ดีเจนุ้ยธนวัฒน์หนึ่งในกรรมการก็ได้ออกมาเผยว่าหน้ากากทั้งหลายเวลาเดินทางมาออกรายการ จะต้องแต่งตัวปกปิดมาให้เสร็จ แม้แต่ผู้ติดตาม หรือผู้จัดการส่วนตัว ก็ยังต้องใส่หน้ากากมาด้วย แถมถ้าทีมงานคนขับรถคนไหนเผยความลับของรายการ จะถูกค่าปรับเป็นหลักล้านเลยทีเดียว และสำหรับเจ้าของรายการนี้ก็หนีไม่พ้นจากเสี่ยตา เนื่องจากเสี่ยตาปัญญานั้นเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง และประธานค่ายดังของรายการทีวี เรียกได้ว่าไม่มีใครที่จะไม่รู้จักบิ๊กบอสเจ้าพ่อรายการเกมโชว์ตัวพ่อของประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่ปัจจุบันเสี่ยตาปัญญาก็วางมือให้ลูกๆรุ่นต่อไปมาบริหารงานแทน และเจ้าตัวก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและหลานๆ บ้างก็ทำสวนปลูกต้นไม้ ผลไม้นานาชนิด และผักสวนครัวไว้มากมาย